สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ <laughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่รพสต นะ มีลุงป้า มาทำอะไรนะ ที่รพสตนะ ค่ะ งานบุญแล้วอ้าวหมอวินยูพล
จะมาจะมาจะมานวดกับผม
เนี่ยค่ะ
ว่าดีรออยู่
สวัสดีพี่มาสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เริ่มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับคุณทอด
สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ โอ้ยขึ้นฮอด
เจอกันทีไรมีเรื่องดีๆ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเข้าพักเลยดีกว่าครับ
อืม
เราลุงอะครับ ลุงมากันปะครับจำปาอ๋อ
มาค่ะ
รอแล้วรอแล้วโอ้สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยอาจารย์สวัสดีครับ จอบกำลังกำลังจำจอบอยู่
<laughs>
ครับผม ยินดีครับเชิญครับเชิญครับ
ไปดิ
เนี่ยค่ะเรามาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจำป่าดงนะคะ เอฟ ซี
อยู่ไหน
ดีค่ะดีค่ะ
มามา
อุ้ยน้ำหลังคา
เอาถาเจ้าอยู่
น้ำครับ
อุ้ยอุ้ยโทษทีป้าโอ้ยเลย
ป้าอุตส่าห์หลบมาทางนี้ยังมาหลบตามอยู่
เอ๊ะ เราเอามุมที่จริงเรามีสองมุมเนาะมุมข้างนอกกับเป็นที่แดด
วาย
เดี๋ยวเอามุมนี้ก็ได้
โทษ โทษ
เดี๋ยวเราตั้งโต๊ะตรงนี้ดีไหมครับ
อ่า
ชัดเจนเลยภาพ
เห็นเห็นชัดชัดเลยค่ะตรงนี้ชัดเลย
โอ้มัน
อ่ะ นี่ค่ะพี่นวัดบอก
เขาจะนั่งนอกสิว่าครับไม่ดีเนาะ
เออทำมานั่งที่ตรงเดียวเลย
อันจะงาม
พี่นวัดนั่งเฉียงค่ะมันตกกล้องพี่นวัดนั่งเฉียง
เนาะ
นั่งเฉียงค่ะพี่ ค่ะ
นั่งนั่งซ่อมไง
มันไม่เห็นน่ะ
ต้อง
โอเคโอเคโอเค
ป้าจ้ะ โอ้
ป้าเป็นผู้ถือกล้อง
ช่วยกัน
ป้าอยู่เบื้องหลัง
ครับครับผม
ป้าน่าจะไปนั่งตรงลุงตรงนู้น
เดี๋ยว คุณหมอบอกว่าจะ
เอาพี่นั่งไปตรงนู้น
ถ่ายภาพนี้นะเป็น background เป็น
อืมก็ได้
backdrop จะได้สวย
จะได้สวย
นะครับวันนี้ก็นั่ง relax นะเนื่องจากผู้ใหญ่
ป้าไป
นะครับผู้ใหญ่เทิด
ป้าก็นั่งใกล้ตรงนี้
ผู้ใหญ่เหมา นะครับแล้วก็คุณหมอแซมมี่หรือคุณหมอวิญญูพลนะครับใช่ผมพูดถูกไหมครับ
เอาเขาเอาเก้าอี้
ๆถูกครับถูกครับ
นั้นตกใจว่าทำไมใครโทรไปหา
เสือแป๊บนึงเสือ
เบอร์แปลกไม่ได้เมมไว้นะครับสี่สองอะไรลงท้ายสี่สองหกเก้า
สี่สองหกเก้า ได้เบอร์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ด้วยครับ
ครับ ผมก็แปลกใจก็ฟังพยายามฟังเสียงอยู่ว่าใช่หมอที่วิญญูพลหรือเปล่าบอกโอ้หมอจิมมี่
หมอจิมมี่หรือเปล่าบอก
ผมก็ฟังเสียงหมอวิญญูพลมาเลยไม่มั่นใจเลยได้ถามว่าใช่ใช่หมอวิญญูพลไหมใช่อ๋อเพราะว่าผมไม่ได้เบอร์เป็นเบอร์คุณหมอไว้
ครับ
ยิ่ง พอดีวันนั้นก็ได้ทำคลิปสั้นๆลงไปในช่องป้าแตนด้วยที่คุณหมอโทรไป เพราะผมเปิดโฟนให้ป้าแตนฟังด้วย
อ๋อครับครับ
ครับ
ครับครับครับ
ทีนี้ เอฟ ซี ก็เลยเป็นห่วงก็เลยโทรมาบอกว่าใช่ call center ไหมบอกไม่ใช่ครับไม่ใช่ call center เป็นคุณหมอวิญญูพล บอกรู้จักกันนะครับ
ครับ
โอเค ก็ พูดแบบไม่ต้องทางการมากเนาะนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณเตอร์นะครับหรือคุณณัฐกมลพุทธซ้อนนะครับนะผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่อเมริกานะครับท่านได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับผู้ที่มาใช้บริการที่รพสตนะครับที่จังหวัดที่ จำปาดงนะครับซึ่งเป็นรพสตที่นะครับเป็น
ครับ
ตัวอย่างเนาะคุณหมอเรียกว่าตัวอย่างเนาะก็จะมีนวดสมุนไพรด้วยแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้วย
ครับครับผม ครับ ครับผม
นะครับเป็นห้องนิทรรศการคุณหมอก็จะมีการพัฒนานะครับรพสตให้ สะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลานะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณณัฐกมลพุทธซ้อนนะครับที่ ได้มอบทุน นะครับให้กับรพสตได้ใช้ในการทำห้องน้ำนะครับให้กับผู้ที่มาใช้บริการเนาะเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับให้กับรพสตครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็ ที่คุณหมอจิมมี่
ครับ
บอกไว้นะครับ
ครับ
คุณปีเตอร์ก็ผ่าน เข้ามาหาพี่มาริสาแล้วก็
ครับผม
มอบให้ ลุงพลเป็นตัวแทนมอบพวกผมก็เป็นผู้รับเจ้าของสถานที่
อ๋อได้ได้ครับ
ครับผมได้
ได้
สองแสนสองแสน
ครับผมได้
โอเคมาพี่พี่อนุวัฒน์ก็มาทางนี้พร้อมกันนะมา
เอาเอาออกจากซอง
งั้นเดี๋ยว
งั้นก็
ไหมคะ
เรามาคุยกันตรงนี้ดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวไป ไปมุมนี้ดีกว่านะครับเนาะ
นี่
มา
จะได้สวย
อ๋อมุมนี้มุมนี้โอเค
เอาเงินออกจากซองไหม
ๆมุมนี้ดีกว่าครับ
เอาเลยแล้วนะจ๊ะ
ทุกคน
อ่าลุงพลคะเอาเอาเงินเอาเงินออกจากซองหน่อยค่ะ
นั่งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวปรับเสียง
เอาเงินออกจากซองหน่อย
เดี๋ยวขยับขยับโต๊ะนิดนึงครับ
เพิ่งไป ไปถอนมา
โทษนะครับ
พี่ด้วยเหรอ
ยืนก็ได้
ยืนก็ได้
ยืนก็ได้ครับยืนก็ได้
ข้างล่างข้างบนนี้ได้ไหม
ข้างล่างกับข้างบนนะครับเนาะเดี๋ยวเราขยับนี่ไหมครับเนี่ยมีป้ายนี้ด้วยครับ
ไปด้วย
ตรงนี้ครับอันนี้ได้
เห็นไหม อันนี้ก็นะครับเป็นทุนที่คุณณัฐกมลผุซ้อนนะครับได้ให้มานะครับ ก็โชว์ให้เห็นว่านี่คือเราได้มอบทุนนะครับ แล้วก็ทำให้คุณหมอนะครับวิญญผลได้ไปทำนะครับ ตามวัตถุประสงค์ของ อ่าคุณณัฐกมลผุซ้อนนะครับ
ครับ
ก็ เอาใส่ซองได้ไหมครับ หรือว่ามอบให้คุณหมอเลยครับ
แล้วมาให้คุณหมอเลย
ต้องให้คุณหมอเลย
อ่ะนี่ครับเขียนไว้แล้วชัดเจนเนาะ
ครับผม
สองแสนบาทนะครับ
เดี๋ยวตามด้วยความสวยงามโชว์ให้ดูนิดนึง
โชว์แล้ว นะครับ มอบแล้วนะครับ
ได้นะครับ ครับต้องก็ต้องขอขอบคุณพี่ปีเตอร์นะครับแล้วก็ลุงพลแล้วก็ทีมคณะอย่างมากๆโดยเฉพาะทีมอดิสาท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่บ้านนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้เนื่องจากว่าวัตถุประสงค์หลักๆแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลของเรามีวัตถุประสงค์ที่จะพัฒนาสถานบริการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความพร้อมในการใช้บริการหนึ่งในนั้นก็คือห้องน้ำนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ที่มาใช้บริการของเราเยอะขึ้นตกจำนวนต่อวันประมาณ
ครับ ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะวันวันพฤหัสนะครับมีหญิงตั้งครรภ์ด้วยทางเข้าห้องน้ำที่มีการมีความชำรุดและความไม่พร้อมหลายๆด้านจำนวนห้องน้ำซึ่งเดิมเรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองห้อง
ครับ
สองห้องนะครับแล้วก็สถานที่นะครับยังต้องการการปรับปรุงพอดีวันที่ช่วงที่ผ่านๆมานะครับทางพี่ปีเตอร์ได้ได้มามาใช้บริการนวดสมุนไพรที่นี่นะครับก็เลยมาเล็งเห็นความสำคัญว่ามีมีส่วนไหนที่พอจะพัฒนาได้บ้างนะครับก็เลยเกิดเป็นกิจกรรมหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจของของส่วนชาวบ้านนะครับแต่มีพี่ปีเตอร์เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนเป็นหลักเป็นทางการฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับงบประมาณในครั้งนี้ทางโรงพยาบาลของเราก็จะนำมาพัฒนาอย่าง
ครับ ครับ
สุดความสามารถนะครับเพื่อที่จะให้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนทุกคนในตำบลกุดเรือคำนะครับบ้านจำปาดงจำปาดงเหนือทั้งเก้าหมู่บ้านแล้วก็ทุกๆท่านที่แวะเวียนนะครับเยี่ยมชมสถานที่แวะเวียนมาใช้บริการที่นี่ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าหนึ่งในนั้นเลยนะครับนอกจากตำบลกุดเรือคำของเราจะต้อนรับทั้ง
ครับ ครับ
ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ป่วยก็สามารถมาใช้บริการได้ นอกเขตก็ใช้บริการได้ทั่วประเทศครับในภายใต้โครงการสามสิบบาทมาใช้บริการได้เลยนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจที่อยากนวดแผนไทยนะครับที่นี่เราเป็นศูนย์ในการนวดแผนไทย
ครับ ครับ
นะครับสามารถ walk in เข้ามาได้เลยไม่ต้องเจ็บป่วยก็มาส่งเสริมสุขภาพได้หรือไป ท่องเที่ยวนะครับชมเทศกาลนาลุงพลเสร็จแล้วเหนื่อยๆไม่รู้จะไปไหนขากลับแวะมานวด
ครับ
<laughs> แวะแวะมานวดนะครับแผนไทยที่นี่ได้เช่นเดียวกันถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในตำบลของเราที่เป็น connection ร่วมด้วยช่วยกันก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในพื้นที่ต้องขอขอบขอบพระคุณมาได้ที่โอกาสนี้ด้วยขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับ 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 ผู้ใหญ่กล่าวหน่อยไหมครับ ทั้งสองหมู่เลย
ครับ
เป็นเกียรติอย่างมากครับวันนี้ครับ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณนะครับพี่เตอร์ แล้วก็ลุงพลแล้วก็ คุณอนุวัฒน์ป้าแตนนะครับแล้วก็ ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับวันนี้เสียงจักเสียงไปใสนะครับ
ตามหาเสียง
ก็คือ
อากาศเย็น
คุยกับพี่เตอร์แล้วถ้าไม่ ไม่ลุงพลทางพี่เตอร์ก็ไม่รู้จักชาวบ้านจำปาจำปาดงของเรานะครับยูทูบเบอร์
ครับ
ท่านก็เลย เล็งเห็นความสำคัญนะครับ ของชุมชนเราจุดลุงพลก็ไม่ได้มาอยู่นี่แล้วนะครับก็ มาเห็นห้องน้ำแล้วก็ความคิดท่านผอ.ผมประทับใจอย่างหนึ่งก็คือ เราจะทำรพสตของเราเนี่ยให้เป็นเหมือนกับปั๊มปตท ใครเข้ามา ใช้บริการได้หมดเข้ามาเยี่ยวเข้ามาซื้อของทานกาแฟก็ได้หมดนะครับอันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับพี่เตอร์คุณณัฐกมลพุทธซ้อนนะครับที่สนับสนุน ในการทำห้องน้ำครั้งนี้นะครับก็ขอให้ มีความสุขความเจริญนะครับก็ขอให้ทุกคนแล้วก็ที่มาสร้างความ
เช่นกันครับ
ความสุขนะครับก็คือเข้าห้องน้ำนี่มีความสุขนะครับเข้าไปปลดทุกข์แล้วออกมาก็มีความสุขกันทุกคนก็ขอให้พี่เตอร์ก็มีความสุขตลอดไปด้วยครับ
สาธุครับสาธุ
ในส่วนของการการก่อสร้างเราใช้ระยะเวลาทั้งหมดไม่เกินสามเดือน
ครับ
นะครับก็จะครบขวบพอดีเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปวันที่สำเร็จลุล่วงไปดีแล้วเราจะมาเจอกันอีกครั้งในดินแดนแห่งสุขาวดีที่นี่นะครับเพื่อมามาชื่นชมความสำเร็จของชุมชนร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ โอ้ยินดีครับยินดีครับ ครับ
ทีมช่างต่างๆก็เป็นทีมช่างของชาวบ้านของเราที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเดี๋ยวอีกประมาณสามเดือนเราจะมา grand opening ดินแดนสุขาวดีอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันกับลุงพลหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนั้นเราจะมาพร้อมกันทุกๆคนพร้อมกับพี่ปีเตอร์ด้วยนะครับผมทุกท่านมาชื่นชมนะครับความสำเร็จในครั้งนี้ร่วมกันผมขอกราบขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
ครับ
พี่เทิดนะครับ
เอาละมั้ง
เอาหน่อยนะ
เอาสักหน่อยผู้ใหญ่เทิดเอาสักหน่อย
คนหล่อ
อ๋อ อ่ะครับก็สวัสดีครับปีเตอร์ครับก็ในนามเจ้าของพื้นที่นะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับปีเตอร์ที่ให้ความช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดบ้านโรงเรียนนะครับรพสตของตำบลของเรานะครับ ไม่ใช่ว่าจำปาดงหมู่ห้าหมู่หกนะครับ ทั้งตำบลนะครับอันนี้ส่งผลบุญครั้งนี้ก็ขอส่งผลให้กับปีเตอร์ มีความสุขกับสุขภาพแข็งแรงครับแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภตลอดปีครับปีเตอร์ครับ
ครับ
อ่า
น้องขวัญขอภาพถ่ายมือถือจากข้างบนลงมาข้างล่างให้เห็นยูทูบเบอร์ถ่ายภาพด้วย
เอาหน่อยไหม พี่ใหญ่ นิดหน่อยนะนิดหน่อยนิดหน่อยขอบคุณคุณปีเตอร์หน่อย
ก็ อนุโมทนาบุญนะกับคุณปีเตอร์ด้วยนะคะสำหรับคุณสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณปีเตอร์ นะครับคุณณัฐกมลพุทธซ้อนนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับที่ไม่ลืมพวกเรานะครับไม่ลืมลุงพล นะครับจะมาทำอะไรทุกครั้งนะครับ คำพูดที่ได้ยินอย่างผู้ใหญ่พูดเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าไม่มีลุงพลมาที่นี่พีเตอร์คุณเตอร์ก็ไม่รู้จักจำปาดงนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีๆนะครับ เป็น เราแล้วก็มาพัฒนานะครับ เหมือนเป็นบ้านวัดโรงเรียนนะครับ มาทำหมด เพราะว่าวันนี้มาทำรพสตนะครับ หลังจากที่ทำวัดมาแล้วนะครับทำอื่นๆมาแล้ว แล้วก็ยังจะ ไปทำวัดกุลคำอีกใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เร็วๆนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณณัฐกมลพุทธซ้อนไว้นะครับ ในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่น้อยหน่อยนะ
นะ
น้อยหน่อยนะขอบคุณคุณเตอร์นะ
ทุกคนขอบคุณหมดแล้วป้าก็
อืม
ขอบคุณค่ะป้าขอบคุณคุณเตอร์นะคะ ที่ให้เราเป็นสะพานบุญไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เล็กน้อยเก็บสะสมไปเรื่อยๆก็ มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณคุณเตอร์อีกครั้งครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสวัสดี
ครับ